สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วกับฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ วันนี้เราจะเอาเพชรพันล้านนะคะ บอนสีสวยเลี้ยงง่ายๆนะคะ แต่ว่าน้องค่อนข้างกัดสียากนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าเพชรพันล้านเนี่ยเขาจะสวยงามขนาดไหนนะคะ แล้วต้นเขาจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
สำหรับเพชรพันล้านนะคะ ตอนนี้ราคาเริ่มขยับแล้วค่ะ สำหรับต้นที่ยังไม่กัดสีแบบนี้นะคะ 800-900 ขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าต้นที่เริ่มกัดสีแบบนี้นะคะ ก็จะแพงขึ้นไปอีกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเข้าเรื่องกันเลยค่ะ สำหรับเพชรพันล้านเนี่ยจะเป็นบอนสีที่เลี้ยงง่ายนะคะ แต่ว่ากว่าจะกัดสีเนี่ยต้องใช้เวลานานมากเชียวละค่ะ แต่ว่าถ้าเขากัดสีแล้วนะคะ เขาจะสวยแบบคาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะคะ ที่สวนจะใช้เวลา 8 เดือนนะคะ เหมือนฮกหลงนั่นแหละค่ะ ถ้าหัวสมบูรณ์แล้วเนี่ยเขาก็จะกัดสีออกมาสวยมากๆเลยนะคะ สำหรับเพชรพันล้านนะคะ ใบเขาก็จะหนานะคะ แล้วก็ใบใหญ่ด้วยค่ะ แต่ใบอ่อนเขานะคะ ก็จะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ ลำต้นเขาก็จะใหญ่และแข็งแรงกว่าฮกหลงนะคะ ลำต้นเนี่ยก็จะออกขาวปนเขียวค่ะ เวลาเราจะใช้ปุ๋ยส่วนมากเราจะใช้ปุ๋ยละลายช้านะคะ ปุ๋ยสูตรเสมอละลายช้านะคะ หรือว่าเราก็จะใช้ใบมะขามหรือใบก้ามปูหมักดินนะคะ แล้วก็มูลไส้เดือนค่ะ เราก็จะใช้แค่นี้เท่านั้นนะคะ ที่สวนเราใช้นะคะ การขยายพันธุ์ของเขานะคะจะใช้แยกหน่อหรือว่าผ่าหัวก็ได้ค่ะ การดูแลเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะ สำหรับเพชรพันล้านนะคะ ต้นนี้นะคะ แต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ กว่าเพื่อนๆจะได้ความสวยของเขาค่ะ สำหรับราคาตอนนี้นะคะ ก็ขยับขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ เราคาดว่าเดือนหน้าเนี้ยจะต้องหากันเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะความสวยของเขานะคะ จะโดดเด่นมากๆเลยนะคะ และสายลุ้นนะคะ ก็น่าจะชอบค่ะ เพราะว่าลุ้นสีเขานะคะ สีเขาจะสวยจริงๆนะคะเพื่อนๆ และถ้าเพื่อนๆมีนะคะ เตรียมขยายพันธุ์ค่ะ แล้วก็เตรียมเอามาวางขายกันได้เลยนะคะ ตามกลุ่มเพจบอนต่างๆนะคะ และถ้าเพื่อนๆอยากจะหานะคะเพชรพันล้านเนี่ยอาจจะมีคนมาขายตามกลุ่มบอนสีค่ะ ลองไปหากันดูนะคะ แต่ถ้าทางฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ไปเจอที่ไหนนะคะ เขามีจำหน่ายแล้วก็จะมาบอกกล่าวกันอีกทีค่ะ ว่าเขามีที่ไหนราคาเป็นอย่างไรนะคะ และฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ก็กำลังจะสั่งมาเพิ่มค่ะ ทางสวนเรายังไม่มีจำหน่ายนะคะ เพราะว่าทางสวนเราขอ ปรับปรุงสวนแล้วก็มีบอนสวยๆให้เพื่อนๆชมก่อนค่ะ และเราถึงจะได้เปิดสวนนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาหรือว่าอยากจะสอบถามฟาร์มคุณแม่เปล่งมาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาโดยตลอดค่ะ และให้กำลังใจกันโดยตลอดนะคะ ช่วงนี้นะคะเราก็จะมีคลิปของทางสวนว่าเราเริ่มทำถึงไหนไปแล้วบ้าง หรือว่าทำอย่างไรไปบ้างนะคะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ รักต้นไม้บอนสีของเราไปนานๆนะคะ สวัสดีค่ะ